สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงลาลุงพลนะคะ
ลุงคน คนที่ไม่ได้ทำสั่ง
เออ
โอ้
โอ้ยมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาบังใกล้ๆเด้อคุณ FC เอ้ยพี่มาพี่
เจ้าใส่อย่างเดียวอยู่ในหม้อนะ
ยังยัง
อีหยังในหม้อนะ
ใส่น้ำจะนั่ง น้ำจะนั่งกับข้าวเบียร์แล้วตะไคร้
น้ำยานางยังไม่ได้ใส่เกลือ
ตะไคร้ก็ซอย ซอยแล้วก็ตำใส่ละเอียด
โอ้ยก็เอาลงแล้วแล้วนี่
ไหนยังก่อนสูตรใครสูตรมัน
โอ้ยสูตรเขาน่ะใส่น้ำหลัง
เออ
โอ้ย
ใส่น้ำหลังเพื่อนน่ะคือหวาย
เออ
ลุงเอ้ยอร่อยเจ้าท่าเบิง
อ่า
สูตร
โอ้
เจ้าท่า
ค่อย
มันบ่สุกพอจะใส่หลายเกลือนั่นลดเกลือนั่นจะใส่ดูหลายลดเกลือทุกละคำนั่น
เบิง
ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ยเพิ่งลงแล้วนะช้อนหนึ่ง
โอ้ เป็นวิธีการใส่ตัวแรกเขาก็ว่ามันเข้มเลยเด้อ
ช้อนหนึ่ง
ปลาร้าเราล่ะ
ยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
เธอมันห่อนก่อนบ่
เพราะว่าปลาแดกนะปลาแดกข้าวต้มแล้วไงเอา
อ๋อ
ปลาแดกต้ม
นั่นละเคาะใส่เบิดเลยน้ำเจ้านะ
อันนี้ก็ปลาแดกวะเนี่ยแมน
เออ
ปลาแดก
โอ้ยังสิตวงอยู่ประแดกก็ได้เทลงอยู่แล้ว
ก็สูตรป้าออน
ลีลาลีลามีลีลาในอยจักหน่อย โอ้ยถังขยะบ่มีเนาะ
พอเฮ็ดก็สิบ่ใส่เลยเกลือนะ
เสิร์ฟเผอเส้นน้ำปลาเดะ
เพราะปลาร้าต้มมีเกลือแล้ว
อ๋อใส่ปลาปลาปลาแดกอย่างเดียวเอาไปเลยป้าออน
ลงปลาร้าใส่อย่างเดียวเลย อืม
ใส่ปลาแดกอย่างเดียวเอาสูตรใครสูตรมันจ้ะอันนี้สูตรป้าออนจ้ะ
โอ้ยคือกันเบิดนั่นละอย่าไปสูตรใครสูตรมันดอกเบิกเกลือกุละคำแลนกายแล้วปานนี้นะส่วนเติมเต็ก โอ้ย
สักเขย่าแล้วหรือยังป้าออน
เมื่อกี้
พอแล
เขย่าก่อน้
ยังไม่ได้เขย่าเลย
ว
โอ้ยลืมเขย่าพ่อแม่พี่น้อง
เขย่าก่อน
มันได้กลืนแล้วพอแล้ว
เพราะ
โอ้ย
อ่ะเขย่า
มันจะเข้มนะคุณนายพอแล้ว มันจะแก้ไปได้ได้ก็เข้มแก้ไปได้ได้ครับ
ปลาแดกข้างไหนเนาะก็เป็นตะนัวแถสุซุ้งนี่เป็นตะนัวเนาะเจ้านี่
กดให้ป้าแตนอยู่บ่
คนคนคนสิไหม่หมอละเหนียวเมื่อแล้วนั่นแทนที่จะเอาหวายลงได้เดี๋ยวนี้
บ่มีมือแล้วยาย กดกดลงแล้วก็กดขึ้นไหม
บ่ บ่แม่นสิเอาไว้ลงบ่แม่นสูตร
เออ
อืม
ข่อย เดี๋ยวข่อยจะแกงให้เบิ่งเด้อพี่มาเบิ่งใกล้ๆพี่
โอเคได้อยู่
FC เอ้ย FC ลุงพลป้าแตนไปทางใดล่ะ FC ลุงพลป้าแตนมาเด้อมาเด้อ
โอ้ย
มาแล้วจ้า
ป้าแตนเด้ป้าแตนเด้
ป้าแตนก็พูดแล้ว
ป้าแตนเด้
เจ้าของส่งผัดบ่จับหยัง
ป้าแตนเด้มาเด้อมาเด้อเอาปลามาก่อนเด้อบัดนี้ยังบ่ทันได้ฮ้อน
เอานี่ไป
เอาปลาบ่
ดอกว่าให้ปลาฮ้อนซะโอ้ยให้หม้อฮ้อนซะก่อนหม้อเดือดปุ๊บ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 
จ้าจ้าให้เหมาะมา
ก็ต้อง
เอาปลาลง
รีแก๊สลงอีกเอาปลาลงนะ
ปลา ปลาจ้า
แก๊สแห้ง
ยังไม่ยังไม่ร้อนเลย เดี๋ยวก่อน
แก๊สแห้งโพด
เดี๋ยวให้มันน้ำมันเดือดเดือดก่อนน้ำมันยังไม่เดือดนะคะ
วันนี้แกงแกงหวายใส่ปลาดุก
ใช่ปลาดุกวันนี้ใส่เป็นตัวนะวันนี้
ใส่เป็นตัว
หั่นแล้วแหละไม่ได้เป็นตัว
ใช้เป็นตอน
มันเป็นตอนเป็นตอน
แมนค่ะ แกงแกงแกงกินจนบ้า มื้อนี้หันเมนูสิมีหมกหน่อไม้แล้วก็ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ใส่หยังเนาะบัดนี้เนาะปลาดุกก็ใส่เบิดแล้ว
อันเรือนครัวก็ตัดกวาดบัดยามก็พากันใส่เกิบเข้ามาโอ้ยอาญาเอ้ย
โอ้บ่ใส่จั่งใดเนาะฝุ่นติดขี้ดินอีก
ย่าไม่ได้ใส่
ทำบ่ยังไง
อันนะน่ะ
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
เทิง ก็เทิงแม่เทิงลูกเบิ่งได้แม่นหยังหั่น
บ่ใส่กับขี้ดินเนาะติดดินบ่ทันได้ฮ้อนอยู่แม่ลืม
พู้น
มันต้องหม้อเดือดๆปลาพึบลงนะ
ก็เจ้าก็อย่าคน
เจ้าเจ้าเคยอันนั้นมันสิเป็นก้อน ต้องคนมัน
บ่เจ้าต้องปล่อยมันเดือดสักหน่อยซะก่อนอย่าคนซะก่อนจะคนความร้อนมันก็ออกเบิดแล้วเนาะ
ฮ้อนอยู่
อ่านคันเว้าบัดว่าให้มันเดือดหน่อยหนึ่งเจ้าจั่งคน
มาพี่มาแกง
บ่บ่บ่ข้อยเบิ่งเจ้าเฮ็ดแล้วข้อยก็
ค่อยท่ากินค่อยท่า
นั่นแล้ว
เจ้าเออเจ้าถ้าถ้าไปเฮ็ดให้ลูก
กินอย่างเดียว
เจ้าคนอยู่หั่นชั่วโมงหนึ่งมันก็บ่ร้อนคันเจ้าคนอยู่ตลอดน่ะ
เจ้าเบิ่งเด้อ ฮ้อนแล้วนี่ดีนี่ดีกำลังบูบุแล้ว มามาดู
เอาปลาเอาปลาไป
เอาไป
ร้อนแล้ว เพราะว่าข้าวเบียร์มันจะนั่นเลยเห็นไหมไหนหม้อ
อ่ะ อ่ะใส่เลย
โอ้ใส่เลยเนี่ย
บุบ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 แล้ว
อ๋อจะเป็นจะเป็นแบบนี้เนาะ
เห็นไหม เออ
ข้าวเบือสุกแล้วยานางก็สุกแล้ว ปลาลง
ใส่แล้วก็ห้าม
ปลาดุกลง
โอ้ระวัง
นี่เด้อ
มา
พอวันนี้ไม่ต้องคนมันแม่
มาคาโลนคาโลนให้ให้ปลาเปื่อย
อย่าไปคน
เออข้าว
ให้ปลาเปื่อย
เอาปลาลงบ่ได้พาคนก็ข้าวแล้ว โอ้ยเนาะ
สูตรป้าออนจ้ะ
บ่ถูกแล้วข้าวไปแล้วปลาน่ะจะเอาปลาลงเจ้าต้องปล่อยให้มันเดือดอยู่หั่น
อันนี้พักอันนี้ค่อยล่างแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้า
ล้างยังได้บ่ทันได้เด็ดอยู่
ใส่ยังวะ ใส่ยังอีกแล้ว
เอาเอาเอา
อย่าพึ่ง
ฟ้าหมอกับบ่มีเลย
ให้มันให้มันอันนั้นเจ้านะเจ้าสูตรเจ้านะให้มันเปื่อยจะก็อันนี้
มันติดหมอ
ข้าวแล้วคนปลาไปนั่นนะ
ติดหมอขนาดเลย
ปิดหม้อแล้วก็บอกว่าให้เฮ็ดไฟอ่อน
พอดีแล้วทำ
อันนี้ป้าออนมัน
เอาปลาลงเอาลงไฟมันแดงมันแห้งโพด
มันอันนี้ต้องทิ้งนะ เพราะว่ามัน
หมอพอดีแล้วย่าไม่ไม่ต้องทิ้ง
มันนี่
ไม่ต้องทิ้ง
เอาทิ่มรถป้าทิ่มรถมันบ่ได้กินเบิดทุกอย่างบ่นั่นดอก
มัน
เปื่อยจนเหลืองเบิดแล้วอืม
มันเหลืองนะ ป้าออน
จนเละเบิดแล้ว
ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่
ป้าจันก็เอาไปบดก่อนไปใส่ได้อยู่ก็ไปบดก่อนไป
แล้วแล้วสีอ่อนสีอ่อนหลาย
มันแห้งโพดผ่อนลงมันละไหม้หม้อแล้ว
ป๊าดแกงแกงอันนี้แล้วก็สิแล่นเข้าห้องน้ำซะก่อนเด้ออาบน้ำร้อนเหงื่อแตกพักๆข้างหลัง
อืม อืมแกงนี่แล้วก็พอดีแหละตักไปผู้ใดก็เมินออกเบิดบ่กล้ากิน
บ่
โอ้เขาเขาเบียร์นั่นอยู่เด้ เขาทายอยู่เด้วะ
โอ้ยบัดลุงได้กินนะลุงยังสิว่าป้าออน
เฮ็ดอ้วนรั่วอ้วนรั่ว
ลุงได้ลุงได้ทานแล้วลุงจะบอกว่าอ่าอร่อยอย่างนี้เลยเด้อสูตร
บ่บ่ บ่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 กิน
อืม
ป้าออน
เมนูเนี่ยบ่ยายาอยาก
น้ำน้อยโพดบ่นี่แม่
อ่ะอร่อยนะเมื่อก่อนแต่เมื่อวันนั้นนะป้าออนแกงอร่อยเอาเอาน้ำอีกมาป้าออน
จังว่าอยู่
อ่ะเอาน้ำให้
มันจะเหนียว
เอา
ก่อนเด้อ
ไป
ใส่นั่นล่ะน้ำมันใส่ในหม้อ
ใส่นี่แหละเนาะ
เออ
มาเลยเนาะ
แล้วจังกองใส่ก็โคกมันให้หนูกองเอาน้ำจะนั่งที่ค่ะ
ว่าน้ำน้ำมาน้ำมาแม่มาแม่บ่เอาน้ำนั่นน่ะน้ำบาดาลน่ะนี่น้ำพังนี่มันกินนะ
นี่นะกระติกไว้
เจ้าน้ำบาดาลมาใส่กับเบิดรสชาติเท่านั้นแหละ
นั่นน่ะกองฉันน่ะใส่โคกหันนะแม่ใส่แล้วอันนั้นล่ะ
โอ้ยตักใส่โลดน้ำมันโคตรมาแห้งแล้วล่ะ
เดี๋ยวค่อยเอามาดูก่อน
กองใส่เลยเอามา
เออเอาแก้วหน่อยเวลาตักโลดมันที่กองอีก
โอ้สุดยอดเลยน้ำ
โอ้โห
ข้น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 
สุดยอดอาจารย์ว่า
มันหลายอยู่ได้อันนั้นเอาไว้เอาเอาเอาเพื่อให้ลุงพลละสดอ้าวพ่อนี่นะ
จ้าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้น้ำหลายเพิ่นอยากสู้
เออ เออแมนอยู่เพิ่นว่าเพิ่นอยากสด
บ่ได้กินละมัน
พ่อแม่พี่น้องเลยสดเด้อ
ตักไปน้องยุ่งกินเลยตักไปลูกสาวเจ้ากินเลย
โอ้ยมันขมอ่ะ
อ่ะขั้นตอนสุดท้ายนะปอนจะใส่หวาย แต่ว่ากลมอันนั้นนะนุ่มนุ่มแข็งนอกนุ่มใน
อืม
กรอบนอกบ่
กรอบนอกนุ่มใน
โอ้ไม่ใช่ นุ่มนอกกรอบในบ่มันก็ขมคือเก่า
ว่าจังใดวะปอนก็สูตรเจ้าเลยแข็งนอกนุ่มใน
แม่นแล้วค่ะมาทุเรียนห่ามค่ะ
เอ้า ยายมันจะนุ่มใน
มาทุเรียน
มันจะนุ่มในได้ไงเมื่อข้างๆ
ทุเรียนห่ามทุเรียนห่าม อันนี้เรียกกลับ
ทุเรียนหามเนาะ
เอา
สูตรป้าออนน่ะสูตรทำแบบทุเรียนหาม
มันต้องสุกจากข้างนอกก่อนตัวลาก่อน
อืม
<laughs> ข้างใน
เอาก็ผลพอว่า
เอาคือพอเอาโทรศัพท์แม่ถ่าย
ทำแล้ว
ใช่แล้วฟังนะฮั่นละ
เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวยังล้าง
เดี๋ยวค่อยมาชำระ
แมนไปไปทั่วหวายเจ้า
อันนี้ขยะเนาะ
มันสิ จ้าขยะจ้า
โอ้อันนี้ อันนี้ยังสิอุ่นกินอยู่ได้เนี่ยเอา
เดี๋ยวยังใส่ใส่อันนี้ ใส่กาบอันนี้ ใส่กาบมาทู
ปลาชี ปลาชีนี่ก็ไปพุ่นเอาปลาชีมาไว้ยาย
อืมนี่นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ปลาชีก็ไปข้างพุ่นแน่นะมันกึดอันพระเข่าได้นะ
จ้าอ่ะ
เอาปลาหมอมากึดมึงเนี่ยฮะนะกินความกินง่ายอยู่นี่โอ้ยเอา.